หมอมาเฉลยอีกวันหนึ่งว่าเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดว่าคืนนั้นนะคะหนูเข้า ICU ก็วันนั้นคิดว่าไม่รอดแล้วว่าเหมือนตามันจะหลับลงอีกแล้วตัวมันชาไปหมดเลยหนูก็ สู้ด้วยการแบบลืมตาขึ้นมาอีกหนูคิดว่าถ้า ครั้งนั้นน่ะหนูไม่เลือกที่จะลืมตา อาจจะไม่รอด
แล้ว
ค่ะคุณหมอไม่บอกตอนนั้นคุณหมอไม่กล้าบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด เพราะว่าคุณหมอคิดว่าคุณหมอกลัวว่าหนูจะกลัว คุณหมอก็เลยบอกว่าเหมือนแบบว่าค่า อักเสบของ เลือด เหมือนมันอะไรนะค่า
ค่าเลือดต่ำเหรอครับ
อักเสบของเลือดเนาะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วมันก็คือคุณหมอมาเฉลยอีกวันหนึ่ง ว่าเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดแต่ว่าคืนนั้นนะคะคืนที่ผลเลือดออกค่ะหนูเข้า ICU เลย ลากเข้า ICU เลย แล้วก็วันนั้นคิดว่าไม่รอดแล้ว
เรารู้สึกได้ด้วยตัวเองเหรอคะว่าเราจะแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไหวแล้วค่ะคือใจอ่ะสู้ใจสู้มากเพราะว่าตอนนั้นน่ะคือร่างกายหนูอ่ะ ตาเหมือนตามันจะหลับไปประมาณ3 รอบอะค่ะคือตาจะหลับไป3 รอบแล้วก็ใจหนูว่าสู้มากคือสู้มากหนูก็ ลืมตาสู้ขึ้นมา เสร็จแล้วหนูก็มองไปที่เพดานเหมือนเพดานโรงพยาบาลนะคะมันค่อยๆหมุนแบบช้าๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หนูก็รู้สึกว่าเหมือนตามันจะหลับลงอีกแล้วตัวมันชาไปหมดเลยอะค่ะตอนนั้นไข้40ไข้40เลย มันเหมือนร่างกายเรามันต้านมันสู้กับไวรัสแบบหนักมากอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นร่างกายเราวีคมากๆเลย หนูก็เลยหันไปถามพยาบาลว่าพี่คะพี่ได้ฉีดยาอะไรให้หนูหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะคือถ้าหนูหลับตาหนูมีสิทธิ์ที่จะหลับไปเลย เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ฉีดยาอะไรให้หนูเลยเขาไม่ได้ฉีดยาอะไรให้หนูเลยหนูบอกว่าแบบหรอคะ แล้วมันก็มีเหมือนแบบเฮือกสุดท้าย แบบที่ตาจะปิด หนูก็ สู้ด้วยการแบบลืมตาขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง หนูคิดว่าถ้า ครั้งนั้นน่ะหนูไม่เลือกที่จะลืมตา อาจจะไม่รอด
แล้วตอนนั้นน่ะเราสื่อสารอะไรได้ปกติเลย
หนูอ่ะยังขอบคุณแบบว่าขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกแบบทุกว่าไม่รู้ว่าแบบอะไรก็ตามที่ยังทำให้หนูพูดได้ตอนแรกอะค่ะอันนี้แบบว่า ตอนแรกเนี่ยคุณหมออะเขาบอกว่าให้เอาโทรศัพท์อะไปไว้ ไกลๆแต่หนูก็ขออนุญาตบอกว่าหนูขอเถอะขอโทรศัพท์ไว้ใกล้ตัวหนู เพราะว่าเผื่อว่ามันเกิดอะไรฉุกเฉินนะคะเพราะตอนนั้นไม่มีใครอยู่
เพราะว่า ICU มันไม่ได้
ไอซียูเข้าไม่ได้ หนูบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหนูอะหนูยังได้โทรหาแม่ว่าแบบ เขาไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากที่ออกมาจากห้องนั้นก็โทรลาทุกคนเลย
หลังออกแล้วคืออยู่ห้อง ICU คืนนั้นคืนเดียวแล้วก็ออกมาหลังจากวันรุ่งขึ้น
อยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ได้ออกมา
แล้วก็ได้ออก
ออกคืนนั้นเลย
หนูนอนโรงพยาบาลไปประมาณ5 คืนค่ะ
โทรหาทุกคนนี่คือเป็นการเราต้อง
บอกลาโทรหาคุณแม่ก่อนโทรหาคุณแม่แล้วก็โทรหาน้องกเนก
ตอนนั้นเรา
แล้วก็โทรหาเตยยี่ แล้วก็โทรหากันเนอร์
แล้วเขาไม่ตกใจหรอครับเพราะว่าเราป่วยเข้าโรงพยาบาล ICU อย่างเงี้ยเขาแบบ
ตกใจทุกคนตกใจ ก็มีแค่4 คนที่โทรไป ใช่เพื่อนสนิทกันเนอร์เตยยี่คุณแม่กันเนก
แล้วตอนนี้คือถือว่ากลับมาได้100%นะคะหรือว่ามีอะไรที่ต้องระวังอีกสำหรับอาการที่เราเป็นอยู่
สรุป
สำหรับตอนนี้ก็ยังกินยาฆ่าเชื้ออยู่นะคะก็ยังกินยาฆ่าเชื้ออยู่ แต่คิดว่าเดี๋ยวถ้าตรงมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็อาจจะกินนิดหน่อยเผื่อล้างท้อง
แต่คุณหมอบอกไหมว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นติดเชื้อในกระแสเลือดมันเป็นเพราะ
เพราะอะไร
คุณหมอบอกว่าเกิดจากอากาศนะคะพี่ๆแล้วก็
อะไร
อากาศ ฝน ดิน ใช่ อากาศฝนดินแบบมาได้หมดเลย
ก็คือทำให้เราเป็นไข้แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ตอนนั้นหนูงงมากหนูคิดว่าหนูแบบว่าเป็นหวัด แต่ว่าหนูไม่มีน้ำมูกเลยนะแล้วก็ test โควิด test ไข้หวัดสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B สายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลย
ถือว่าเป็นการป่วยหนักของตัวพี่มิวกี้เลยไหม
ก็สิ้นปีถือว่าหนักอ่ะก็คือเกือบตายอะค่ะ เกือบตายเลยอะหนูใช้คำว่าเกือบตายเลยอะค่ะเกือบว่าเอาชีวิตไม่รอด
อืม
ก็คือหนูวันนั้นที่โพสในไอจีอะเอาจริงๆนะหนูคิดว่าอะไรรู้ปะหนูคิดว่า ถ้าโพสเนี้ยเป็นโพสสุดท้ายอะก็แบบ อย่างน้อยก็แบบแฟนๆก็ยังแบบว่าได้เห็นแบบโพสของเราแบบเป็นโพสสุดท้าย
แต่หลายคนก็มองว่าสิ่งที่เราโพสต์ในไอจีเป็นการป่วยของมิวเพราะว่าเราเป็น influ มันมีสองคนก่อนแม่มันมีคนเข้ามาคอมเมนต์ของพี่มิวกี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงเหรอ เขาบอกว่า ให้หลานเขียนนะนั่นน่ะ
อ๋อ
ให้หลานสาวเขียนให้ แบบว่าเหมือนเรานอนอยู่บนเตียงแล้วเราก็บอกเขาว่าแบบว่าช่วยเขียนให้หน่อย
ให้เขาพิมพ์ให้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ให้เขาพิมพ์ให้ให้เขาช่วยพิมพ์ให้ แล้วก็แบบว่า รูป เลือกไปแล้วคือวันนั้นไปเป็นวิทยากรที่มอกรุงเทพ รูปมันมีอยู่แล้ว แล้วเราก็ รู้สึกว่า ให้เขาโพสไว้ให้เผื่อว่าแบบโพสนี้มันแบบ สมมติว่าเราไม่ไหวในระหว่างที่ไปรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยแบบแฟนๆก็ยังได้เห็นแบบว่าโพสสุดท้ายของเรา
เออ
เสียใจไหมที่คนมองแบบว่าอาการป่วยแล้วมองว่าป่วยเอาคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออ เพราะว่า เราจะขยับตัวอะไรเราเป็น influ ก็จะโดนมองว่าเป็นคอนเทนต์หมดเลย
เรื่องนี้ไม่เสียใจอ่ะ เพราะว่า ก็ หนูยังไม่คิดเลยว่าจะมีคนคิดอย่างนี้นะ เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้จากพี่ๆนี่แหละ ใช่ไม่ได้คิดค่ะ
แต่ก็ถือว่าปล่อยผ่านไปเพราะตอนนี้เรากลับมาแข็งแรงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
มาได้แล้วปกติ
ก็ 80% แล้วค่ะ
กลับมาทำบุญหนักเลยไหมครับพี่มิวกี้
ก็เมื่อเช้ามีพระมาบ้าน มีพระ รูปหนึ่งมาบ้าน ก็เป็นพระที่นับถือมากๆท่านก็มาบ้าน
เขาทักอะไรไหม
ก็ อะไรนะคะ
เขาทักอะไรไหมหรือว่าเขาบอกอะไรไหม
เขาก็บอกว่า มึงยังไม่ตายหรอก เขายังไม่เอามึงไปหรอก มึงยังต้องอยู่สร้าง ประโยชน์ให้คนอื่นอีกเยอะ ก็เลยคิดว่าโอเคค่ะ แต่ก็เกือบอยู่นะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรหายห่วงแล้วหรือว่าต้องระมัดระวังอะไรไหม
ก็หนูคิดว่าอยากให้ทุกคนตอนนี้ระวังสุขภาพเพราะว่าตอนนี้เชื้อโรคมันเยอะมากๆซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันจะมาทางไหนอะไรเงี้ยอย่างเห็นล่าสุดเห็นเขาบอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยก็เป็นใช่ไหมคะใช่เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเชื้อโรคมันจะมาทางไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วคุณหมอห้ามอะไรเลยไหมคะ
คุณหมอไม่ได้ห้ามอะไรเลยดีมากที่คุณหมอไม่ได้ห้าม
แอลกอฮอล์ที่พี่บอก
ได้นะคะ
แอลกอฮอล์
ไม่หนูไม่ห้าม
อ๋อก็ยังทานได้
มีหรือเปล่า
มีไวน์ว่าแต่พูดไม่ได้ขอโทษค่ะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
มีจะฝากบอกอะไรแต่คนที่เป็นห่วงไหม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนที่เป็นห่วงและแบบว่าดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณที่ ได้มาเจอกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
ช่องแม่มีโบนัสไหมช่องหนูมีโบนัส